ครับ
ลูกธรรมชาตินั่นเนาะ หมาเลี้ยงวัว
ครับ ตอนนี้ลุงพนมพามาดูงัวอีกรอบหนึ่งครับ ดูงัวมันงามครับ เอามา
เดี๋ยวจะต้อให้อีกตัว
ครับนี่ครับเดินตามเจ้าของจะมาเลยครับนี่ตามมาครับ ตามมานี่ ตามมาเจ้าของจะพามาดู ครับ นี่ มีตัวงามครับโอ้ตัวไหนก็ เนี่ยมีตัวงามครับนี่ นี่ครับ เจ้าของจะพามาดูแล้ว
นี่
ครับ
ออกทีหลังเขานี่
ตัวนี้ออกทีหลังเขาใช่ไหมครับ
เอาไว้โกดดูสักหน่อยหนึ่ง
ครับจะว่าออกทีหลังเขานี่ตัวนี้ยังงามเลยครับนี่ ตัวนี้ถ้าขายเท่าไรครับ
พ่อพันธุ์มัน
เอาอะแกว่าแกบอกเอาไว้พอพันครับนี่ครับเอาไว้พอพัน
ไว้
นี่งามของแก ครับ ครับงามจริงๆมีแต่ตัวงามครับ
งัวผี
เนี่ยครับ จะมาเลี้ยง
นี่ ออกมาทีหลัง
ตัวนี้ออกมาทีหลังจะบอกออกมาทีหลัง
รุ่น
ครับ
ออกก่อนไอ้หมูนุ่น
ครับ โอ้ นั่นนะ ครับ กำลัง ปะตัวนึงประมาณเท่าไรครับ
ตัวนึงก็ ประมาณ 25
ครับ ตัวไก่ชุดนึงคือ25ใช่ไหมครับ
ครับ 25,000
ครับ 25,000ครับตัวนู้น 25,000ครับ
นี่ลูกมันก็จองแล้วนี่
เนี่ย ตัวนี้เขาจองเลยใช่ไหมครับ นี่
ลูกมันโอ้นี่ยัง
ยังโอ้ตัวลูกตัวนี้เขาจองเลย
น้อย ลูกมันก็จองแล้ว
ครับนี่ลูกตัวนี้เนาะ
นี่ดูตัวนี้
นี่ลูกอยู่ในท้องเขาจองเลยครับตอนนี้มีคนจองแล้ว
ออกแล้ว
ออกเลยใช่ไหม ครับ
ก็จอง
ครับโอ้ครับ นี่มีเจองามครับ ไปเจ้าของพาไปดูครับเจ้าของจะพาไปดูแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆครับ มา นี่ โอ้งาม แดงงามๆทั้งนั้นเลยยาก็อุดมสมบูรณ์ครับ ครับ ยาก็อุดมสมบูรณ์
มีลูกมั้ง เขาเอาลูกไปแล้ว
ไหนครับ โอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
นี่เขาให้เงินแล้ว
โอ้ตัวนี้เขาให้เงินแล้วครับ
เขาจองก็อยู่เป็นแม่พันธุ์ของ
โอ้ตัวนี้จ่ายตังค์มาแล้วครับนี่ตัวนี้จ่ายตังค์แล้วเขาจ่ายไปเท่าไหร่ครับ
พูด กันเองหมูกันหมูใช่ไหมใช่ได้ก็อยากได้
โอ้ครับ
มันคิดหวังสองทีแหละเลยก็โอ้กูไม่กล้าพูดราคาหรอก
โอ้
มันยังหน่อยหัว
ครับ
นี่ตัวนี้
ตัว ครับ
นั่นคู่ของมันน่ะคือกันเปี้ยเลย
โอ้นี่ครับคู่ของมัน
นี่สามตัวนี่
ครับ
หัวแม่ไม้
ครับ หนึ่งว่าแม่ไหมสามตัว ที่ตัวงามๆครับโอ้ งามจริงๆตามมาครับเจ้าของไอ้จุงจักรยานมาเลี้ยงงัว เนี่ยผมเขามาดูไอ้ไก่ นี่มีตัวงาม
รักนะให้แก
นี่งามงามทั้งนั้นเลยครับ นี่ เห็นตัวไหนก็ นี่มันอันนี้ครับมันไม่ชนนะครับ
มีคนไทย
ครับเจ้าของบอกว่ามันไม่เคยชนใคร ครับ เนี่ย เห็นแล้วสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ตัวหนึงก็หลายบาท แต่ละตัวตกตัวละ 3-4 หมื่น ครับ เจ้าของแกก็ภูมิใจครับที่มีงัวงามๆ นี่ครับ นี่
ปล่อยสบายโมงเรียนปล่อยที่สายยังเขาเดี๋ยว
ครับ แกปล่อยแกบอกว่าแกปล่อยบ่ายโมงครับปล่อยมีแต่บ่ายโมงแกไม่เคยปล่อยแต่เช้า
เลี้ ยงวัวแค่3-4 ชั่วโมง
ครับ จะใช้เวลาเลี้ยงงัวอยู่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ เนี่ยครับ แกขึ้นจักรยานมาเลี้ยงด้วย ถึงเวลาแกก็ปั่นจักรยานตามงัวแก สบายเลย ครับ นั่นครับ ชมทองไหลทองนาฝั่งนี้ครับนี่มีแต่เขาเขียวกระจีมาเลยครับตัวครับ โอ้งามจริงๆเขา ครับ สวยงามมากๆเลยครับ โอ้ หัวมีแต่งามๆมีแต่ใหญ่ๆพันแดงบามัน ด้วยครับ
ไทยใหญ่เอง
หัวไทยใหญ่ไทยใหญ่เนาะ
ผสมพวกความมั่น
ครับหัวแดงผสมบามัน พันใหญ่ ดูแต่ละตัวนี่โอ้ ครับ
หนังมันดี อ้วน
เจ้าของจะบอกว่าเนื้อหนังมันดีครับ
ดีก็ดี
นะครับ
หัวเท่ากันหัวขาวนี่ เดินแบบเป็นหมื่นแล้ว
ค่ะโอ้
สีมันนะ
เรา ไอ้งัวแดงนี่มันจะแพงกว่างัวขาวใช่ไหมครับ
แพงกว่าตัวเท่ากัน
ครับ ครับ ครับเจ้าของจะบอกว่างัวแดงจะแพงกว่างัวขาวครับ ถึงมันจะตัวเท่ากันได้มันก็จะแพงกว่าครับ เพราะว่ามันมีแต่ตัวสวยๆครับจะเลี้ยงไว้มีตัวสวยๆเลยนี่ นี่ มันกินยามีเรียกยาด้วยครับยายังไงมันก็กินด้วยนะ
มันกินในน้ำก็มี
ครับ แกบอกว่าลุงกินในน้ำเหมือนควายเลยครับลุงกินในน้ำเหมือนกันนะ
ป่วย
ตอนนี้กำลัง ลงกินพวก เลาะริมฝั่งเหมืองครับ ดู นาสอนนะครับนาสอน ดู งาม ตอนนี้ ฝนกำลังตั้งเข่ามาแล้วครับ แต่ว่าไม่รู้จะตกไหม พอมันตกไปหลายวันแล้ว ตกติดต่อกันไป 2-3 วันแล้วครับ มาเลย ครับ
รถก็ให้ดีเถอะ
น้ำเหมืองก็ ตอนนี้น้ำเหมืองก็เต็มเหมืองครับ ครับ เต็ม งัวมันลงกิน ดูใกล้ๆครับมันดูใกล้ๆแม่นี่ก็สวยครับแม่นี่หูอย่างยาวเลยนี่
ของมันรถแข็ง
ครับ มันมีคู่ไหมครับตัวนี้
นี่คือมัน
โอ้นี่ครับนี่คู่มันนี่เจ้าของจะบอกว่าตัวนี้คู่มัน นี่ครับ
ไอ้นี่มันตรงเขาปอกบามัน
โอ้ครับ นี่ สวยงามมากๆเลยครับ นี่เจ้าของแก เศรษฐีนะนี่งัว จะมีงัวเยอะนะครับ เขาเป็น เศรษฐีเลยนี่
นี่
ขายเพียงไหนเป็นล้าน ไม่ดูครับ
สมเอาไว้ก็จะ
ครับ แต่แกบอกว่าแก
สามแม่
เก็บเอาไว้ครับตัวนี้ทองยังครับนี่
มีทองแล้วผลแล้ว
นะตัวนี้แกบอกว่าทองแล้วครับ
ลูกมันขี่
โอ้
นู่นลูกมัน
ไหนครับ
ไหนไง ลูกไหนละนุ่ม
โอ้ ลูกมัน
ลูกมันขี่
ครับ
ลูกมันออกมาแล้วไหนละนุ่ม
ครับ
กันนี่มันก็จะมาใหญ่ข้างนอก
โอ้ครับผมมันจะมาใหญ่ข้างนอกใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้
ลูกมันขี่
วันนี้ได้ดูภาพเจ็มๆนะครับ ชุดก่อนภาพมันจะมืดครับถ่ายตอนเวลา 5 โมงเย็นครับตอนนี้วันนี้ประมาณบ่าย 3 โมงแล้วครับ งามจริงๆยอมรับว่างาม ครับนี่ครับ ผมเห็นผมชอบเลยครับนี่ว่า
นี่ก็เป็นตัด2 ปีแล้ว
โอ้ตัวนี้แกบอกว่าเป็นสัตว์สองที่แล้ว ครับ
ว่าไม่พอ2 ปี
ครับตีนมันเป็นไรครับนั่นมันเป็นแผลนะ
นะ
นั่น
โอ้ตกเหมือง
โอ้ครับตีนมันตกเหมืองครับนี่ครับ นี่ ตีนมันตกเหมืองครับมันเป็นแผลมันไปตกหยับปูนครับ
มันตกเรียบขึ้น
ครับมันหยับปูนขึ้นไป แล้วมันตกครับโอ้ ตีนมันตกเหมืองกำลัง
คุกเขากระโดด
ครับ กำลังมา สวยงามมากๆ ครับ
อันนี้คือตัวละแค่นั้นก็ผสมแล้วนะ
โอ้ ตัวน่ะ ตัวนู้นผสมแล้ว แกบอก
ตัวสาว
โอ้ ครับ โอ้ ครับ ผสมแล้ว แกบอกว่าผสมแล้ว นี่ครับ
ตัวสาว
ผสมเทียมหรือว่าผสมทับเอาครับ
ผสมเทียม
ครับ จะบอกว่าผสมเทียมครับ เจ้าของจะบอกผสมเทียม เนี่ย ตัวนี้ก็สวยนี่ สวย มันแดงแบบ แดงงามด้วยเนาะ
แดงงาม
แดงงามจริงๆ เนาะ ดูมันแดงงามนะ นี่ครับ
เออ นี่ลูกมัน
โอ้ นี่
ที่ว่าแม่มัน
โอ้ ครับ ครับ
ที่แม่มันผสม
ครับ งาม งามครับ โอ้ งามจริงครับ ครับ นี่ครับ กำลังจะไปแล้วครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เข้าไปดูในช่องลุงพนม Channel นะครับผม ทาง YouTube นะครับผม